สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับในช่อง Racing Record Channel นะครับ สำหรับตอนเช้าบรรยากาศดีๆนะครับ ของคนทำงานเนาะ เออวันนี้ผมก็จะ เออวันนี้อยู่กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ MT09 นะครับ ซึ่งผมใช้ในการขับไปทำงานอยู่บ่อยครั้งนะครับ ที่จังหวัดปราจีนเนาะ MT09 เนี่ยเป็นรถที่โอ้ขับดีมากๆครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Master of Torque สามสูบ แปดร้อยสี่สิบเจ็ดซีซีนะครับ ซึ่งในการขับบิ๊กไบค์นะครับ ก็อยากจะ ให้ทุกท่านที่มีรถนะครับ ได้ผ่านการเข้าคอร์สนะครับ อบรมฝึกทักษะขับขี่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งให้เราใช้ รถได้อย่างถูกต้องนะครับ เต็มประสิทธิภาพ ในไม่ว่าจะการฝึกระบบการเบรกนะครับ การใช้เบรก เนาะการเข้าโค้งการ โอ้อะไรหลายๆอย่างครับ ถ้าเราไปเข้าอบรมเนี่ยเราจะได้ความรู้มากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะ เดินทางไปทำงานนะครับ ที่ จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับอำเภอนาดีโอ้โอ้ไม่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 ใจเย็นลูกพี่ โอ้แกก็ออกมาไปดูฉันเลยเนาะ ไม่ว่ากันครับ คนไทยด้วยกัน เขาอาจจะไม่เห็นเรา ไปไปไป ว้าว โอ้ทางโค้งเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยนี่ ตอนนี้ก็จะถึงเอ่อปักธงชัยนะครับผมมาจากโชคชัย เดี๋ยวเราต้องหาปั๊มแวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดอะไร ไร้สาระมั่วซั่วนะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับการที่ได้ มีไมค์นะครับ ในการพากย์ไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วย บางทีก็พูดอะไรไปไม่รู้เรื่องเนาะ ตอนนี้น้ำมันเรามีน้อยมากนะครับ อ่าตรงนี้แยกลำพะเพิงนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไป ปราจีนบุรี จุดหมายของเราคือ อำเภอนาดีนะครับ เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไปเติมน้ำมัน เอาหน่อยสิ โอ้โห MT09 เนี่ยมี Quick Shifter นะครับ เวลาสับเกียร์หรือเข้าเกียร์น่ะ เราไม่ต้องยกคันเร่งแล้วแล้วก็เราไม่ต้องกำคลัตช์เลยเราเตะเกียร์ปักปักปักได้เลยนะครับ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรวะ ทำอะไรวะวัยรุ่นเฮ้ย ไปกันต่อ อันที่จริงผมน่าจะสายแล้วแหละวันเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้โอ้ไม่ได้ มันจะมีปตทอยู่ฝั่งอันเนี้ย ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวเราต้องย้อนสอนเอ้ยไม่ใช่ เราต้องไปยูเทิร์นโอ้ยบ้าใช่ไหม นะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกันในการทำคลิปเนาะ เราก็อยากจะ ทำคลิป ไปเรื่อยๆเปื่อยๆเห็นคนอื่นเขาทำกันเออคือมันดีแท้ว่ะ ลองจักทีดูว่ะ โอ้ยหินลื่นนะนี่ อ่านี่ถึงแล้วปตท โอ้ยมัน ตัวมันจวดมากเลยป๊อด เก้าห้า ป๊าดสามสิบบาทแล้วพี่น้องสามสิบบาทแล้ว โอ้โห ผสมน้ำได้ไหมเนี่ย คือมันแพงแท้ เอาเก้าห้าครับเต็มถัง แป๊บหนึ่งครับ โอ้น้ำมันสามสิบบาทแล้วบ่
เต็มเต็มเนาะ
ครับผมเต็มถังเลยครับ
สามสิบแล้วพี่
สามสิบบาทรักษาทุกโรค
ทุกวันนี้ไม่รักษาทุกโรค ทุกวันนี้เท่าไหร่ก็เสีย
อือหือ โอ้ยอยากมีรถน้ำมันแบบนี้สักคันเด้ เวลานั้นไปเติมเต็มถังไว้จอดไว้ที่บ้านแล้วเราก็ค่อยปล่อยใส่รถเรา มันน่าจะประหยัดกว่ากัน โอเคไป let's go แชบ ถ้าเราไปตรงมันจะเข้าเมืองนะครับเราต้องย้อนสอนเฮ้ยยูเทิร์นโอ้ยย้อนสอนหลายทีแล้ว สงสัยทำบ่อย อ่า สำหรับ MT ศูนย์ เก้า นะครับก็จะมีโหมดการขับขี่เนาะซึ่งเป็น โหมดคันเร่งนะครับ เพราะมันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับจะมีทั้งหมดสามโหมดเนาะ มีโหมด A โหมด Standard แล้วก็โหมด B นะครับ ซึ่งโหมด A เนี่ยมันจะกระชากมากเลย โหมด Standard ก็จะรองลงมานะครับ ส่วนโหมด B เนี่ยมันจะนิ่มนวลนะครับ ซึ่งผมชอบใช้โหมด B มากเลย เวลาบิดมันจะไม่ค่อยไม่มันจะไม่ค่อยดึงมากอ่ะมันจะค่อยๆไปนะครับ แล้วก็มี traction control นะครับซึ่ง ควบคุมให้ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยหมุนพร้อมกันนะครับ ถ้าล้อหลังมันหมุนเร็วกว่าหรือล้อหน้ามันมันจะยกอะเนาะ ระบบก็จะทำงานตัดคันเร่งนะครับตัด รอบเครื่อง นะครับ โอเคนะครับโอ้บรรยากาศดีมาก ทางก็โล่งดีจังเลยโอ้ยขับคนเดียว มันเหงาอย่างเงี้ยนะครับคนเดียวอะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ถึงก็เรียกอะไรสแกลาดมั้งผมก็ไม่ถูกเรียกไม่ถูกเหมือนกัน กำลังจะขึ้นเขานะครับ เขาเรียกว่าเขาวังน้ำเขียว มีโค้งเยอะนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ ไม่ค่อยจะแตกต่างจากไอ้เขาค้อสักเท่าไหร่นะถ้าถนนมันดีมันเขาค้อนะ มันก็มีโค้งสวยๆให้เล่นเยอะเหมือนกันนะครับเส้นเนี้ย เพราะว่าจะเห็นพวกบิ๊กไบค์นะครับในโคราชจะขับมากันเยอะมาก ช่วงวันหยุดเนาะแต่ช่วงนี้โควิดอ่ะก็จะเบาบางไปหน่อยแหละ นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูโค้งโอ้ย MT ศูนย์ เก้า นะครับมันเป็นเอ่อรถ naked เนาะมัน ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยโหยเขาเช็ดพื้นไปเลย นะครับ แต่ก่อนผมขับ MT สิบห้า นะครับ MT สิบห้า เอาคราวนี้ก็ได้มีโอกาสขยับมาเป็น MT ศูนย์ เก้า เอาสักโค้งโค้งแรก โอ้โห พอได้พอได้ เนี่ยนะ ถ้าทางมันดีเนี่ยจะขับมันมากเลย แต่อย่าไปขับเร็วนะครับเนี่ยผมขับอยู่ร้อยเดียวนะครับ โอ้ตรงนี้เขาทำถนนใหม่นี่หว่า ต้องต้องไปดู เออเนี่ยถ้าถนนมันเป็นแบบนี้ตลอดทางเนี่ย มันจะขับดีมากๆเลย โอ้โหถนนสวยมาก เอาเลนไหนลูกพี่เออโอเคไป โอ้โค้งนี้สวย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 เอาหน่อยเอาหน่อย เนี่ยคือบรรยากาศดีมากอะบอกตรง เนี่ยเนี่ยโค้งขวาข้างหน้าเนี่ยมันเป็นโค้งลงอย่างเงี้ยลองดูลองดู ถ้ามากับท่านเศรษฐีเจ้าหอนะเศรษฐีเจ้าหอเนี่ย ช่องของท่านน่ะก่อน เอส พี โอ้โห คนติดตามเป็นแสนน่ะ ผมเลยอิจฉาช่องท่านจริงๆเลย เดี๋ยวก็ถึงวังน้ำเขียวแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ น่าจะฝากไว้ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ ช่องของผมนะครับ Crazy Record Channel นะครับก็จะทำคลิป อะไรไม่รู้แหละลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะมีหลายแบบนะครับ หลักๆเลยผมก็อยากให้เป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องการขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าผมมีความชื่นชอบนะครับ ในการขับรถมอเตอร์ไซค์ นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะไป ขับกับ พี่เลซ่าสักทีนะครับ เพราะว่าแกนี่โอ้ยังสุดอ่ะ ผมก็ติดตามคลิปแกมาเยอะอยู่นะครับ บางทีแกจะพูดสุดโทษสุดโทษแกโอ้จักอะไรเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ส่งท้ายเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ Crazy Record Channel บ๊ายบายสวัสดีครับ